สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand ดอท คอม นะครับ พามาชมบ้านไม้สัก ทำใหม่นะครับ สร้างถ้าวันนี้เรามาถ่ายน่าจะอายุไม่เกินถึงสองปีนะครับผมทำใหม่ติดหาดแบบนี้นะครับเป็นอยู่ที่เราอยู่ที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับเป็นบ้านแบบสองห้องนอนนะครับ แล้วก็มี terrace ด้านหน้า มีชิงช้าด้านหน้า ติดหาดแบบนี้เลยฮะเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลเลยครับ หาดที่เนี่ยครับจุดเด่นของหาดที่แม่พิมพ์และสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือหาดจะเลียดลงไปนะครับ คนที่มีวีลแชร์หรือว่าอะไรนะครับ สามารถเข้ามาพักได้โดยที่ไม่ต้องลงบันไดชันเลยครับผมบรรยากาศหาดก็แบบนี้เลยครับ เงียบสงบแล้วก็ไม่มีใครรบกวนนะครับผมได้ครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ โอเคครับ เราขึ้นมาในตัวบ้าน เอ็ม สี่ แล้วนะครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับ ตอนนี้ร่มรื่นด้วยความที่สร้างด้วยไม้สักครับ มันจะเย็นทั้งวันนะครับ อันนี้ก็ได้ขนาดอากาศเกือบเที่ยงนะครับ แดดแรงๆอย่างเงี้ยยังร่มเย็นเลยครับข้างนอกนะครับ ตรงนี้มีโต๊ะทานอาหารให้สำหรับสี่ท่าน มีที่นั่งเล่นให้ แล้วก็มีชานพักตรงนี้ให้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของเราเป็น เอ็ม สาม นะครับ เป็น เอ็ม สาม แล้วมีคลิปหนึ่งให้ชมนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันครับ บ้านหลังนี้ครับเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ พักได้สูงสุดคือห้าท่าน เข้ามาเราจะเจอกับตู้เย็น ไมโครเวฟนะครับ พัดลมตัวนี้สามารถไปตั้งด้านนอกได้ แล้วก็เข้ามาเป็นเตียง master นะครับ เป็น master แต่ว่าห้องน้ำจะต้องแยกนิดนึง นะครับ ห้องนี้จะเป็นวิวทะเล มีทีวี มีไดร์เป่าผมให้ เตียงจะเป็นขนาด ห้าฟุตครับ เตียงห้องนี้จะเป็นขนาด ห้า ฟุตนะครับ วิวก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลย นี่ครับ วิวทะเลแบบนี้เลยครับ เราไปดูห้องด้านหลังกันครับ ตอนนี้มีกระจกให้หนึ่งบานนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีที่ตากเสื้อผ้าให้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางและห้องน้ำที่เข้ากับด้านแรก มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี rain shower ให้นะครับ ส่วนห้องนอนห้องที่สองนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ มีทีวีให้เช่นกันนะครับ มองด้านข้างก็จะเห็นวิวทะเลเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตครับ นี่ครับ มองข้างๆก็จะเห็นเป็นวิวทะเลแบบนี้ อ่า แล้วก็ ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ นี่ครับ ห้องน้ำในตัวแยกโซนเปียกให้มีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกเช่นกันครับผม นี่ครับ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่เว็บไซต์บ้านพัก poolvillathailand ดอท คอม มารับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ครับ ในราคาไม่แพงครับ เพียงหลักพันเท่านั้นเองนะครับ จบคลิปนี้มี ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ